อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับเหมือนเดิมนะผมที่เอ่อคลิปที่แล้วผมได้ลงไปเมื่อนานแล้วแหละครับแต่ว่าได้มีผมเห็นคอมเมนต์คอมคอมเมนต์มาอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อบอกว่าทำการล็อกห้องยังไง ผมจะมาบอกวิธีตรงนี้เลยครับผมแล้วก็จะมาบอกเอ่อเกี่ยวกับว่า การเพิ่มยศเอ้ยการเพิ่มห้องแบบนี้หรือว่าห้องแถบมาแบบเนี้ย เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ดูนะผมล็อกห้องให้ยศคนอื่นนะครับผมมาอย่างแรกเลยก็คือการให้ยศคนอื่นนะผมสมมุติว่าผมมียศ ผมตั้งยศมาแล้วเนี่ยผมตั้งยศมาแล้วนะครับผมผมจะให้ยศเพื่อนคนเนี้ย ทิมมี่อะครับผมเพื่อนเนี้ยคนเนี้ยผมจะให้ยศไปกดคลิกขวาใส่เขาอันนี้คือผมเพิ่ม ผมเพิ่มยศมาแล้วนะ กดคลิกกดกดคลิกคลิกซ้ายเออกดคลิกซ้ายใส่เขาแล้วก็กดไปที่บวกครับผม นี่สมมติว่าผมจะให้ยศ เอ่อยศเทพ ยู ไอ ไปให้เขาอ่ะเขาก็จะขึ้นแล้วนะผมต่อจากนี้ไปเขาก็เป็นแบบว่า เอ่อผู้สูงสุดของดูแลเลยนะผมอ่าและแล้วคือต่อมานะผมการที่เราจะสร้างห้องให้แบบนี้ครับผม เราก็มาตรงนี้ผมกดไอ้ที่ว่างๆครับกดไปครับผมกดคลิกคลิกขวานะผมกดคลิกขวาไปเลย แล้วก็สร้างช่องใหม่ก็คือเนี่ยครับไอ้ที่เป็นดอกจันกับพูดคุยครับมันจะมันจะมีแบบนี้ครับผมการที่เราจะพิมพ์ข้อความแบบเนี้ย เราจะพิมพ์ข้อความยังไงก็ได้ครับผมแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู เรามาสร้างนี้แล้วก็ห้องพูดคุย สอง นี่ครับผมถ้าเราจะล็อกห้องนะผมเราก็กดล็อกไปเลยถ้าเราไม่ล็อกห้องเราก็ไม่ต้องล็อกนะครับผมอ่า นี่ก็คือผมไม่ล็อกนะผมก็กดสร้างไปเลยครับผม นี่ครับห้องพูดคุยสองเราก็จะย้ายไปตรงไหนก็ได้ครับผมให้เป็นชั้นเป็นชั้นก็ได้ครับผมอ่า สมมุติว่าผมผมมาแล้วนะผมตั้งแล้วนะผม จะแบบว่าจะแก้ไขช่องก็ได้ครับผมแกะจะแก้ไขช่องอนุญาตล็อกห้องก็ได้ครับผมอ่าล็อกห้องแล้วก็กด บันทึกได้เลยครับผม คำเชิญก็ให้การแบบให้ใครก็ได้ที่มียศอ่ะเออเข้ามาได้นะผมอ่าอันนี้คือแบบ เราเราไม่เราไม่ล็อกดีกว่านะผมอ่า คือแล้วก็ต่อมานะผมการที่เราจะแบบว่า อ่า เอ่อการที่เราจะแบบว่ายังไงนะ เอ่อเป็นห้องพูดคุยอย่างเงี้ยห้องที่เรามานั่งอ่ะแบบนี้ครับผมห้องที่เราให้ไปนั่งครับอันนี้คือห้องพูดคุยนะ อ่ากดคลิกขวาเอ้ยเอ้ยกดคลิกเออใช่กดคลิกขวาแหละแล้วก็กดสร้างช่องใหม่นะผมกดเหมือนเดิมเลยแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับผมห้องพูดคุยน่ะ ผมว่า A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  ยาวๆเลยนะผมอันนี้คุย แล้วคือถ้าจะล็อกก็เหมือนเดิมนะผมถ้าล็อกนอกข้างนอกก็ได้นะกดเข้าไปครับผม นี่มันจะมีแล้วผมเราก็ย้ายมาตรงไหนก็ได้ครับผมที่เราอยู่นะครับผมนี่ ถือว่าเราจะจะล็อกห้องแล้วก็ล็อกไว้ได้เลยนะผมแต่ว่าต้องมียศสูงสูงสุดนะเช่นหวอห้องเช่นหวอหวอดิสอะหวอยศดิสอะเออแล้วก็แบบว่าผู้ที่แบบผมเพิ่งให้ยศเนี่ยเออสามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนผมเลยนะผมอ่ะ แล้วก็การจำกัดคนเนี่ยมีแบบว่ามีคนขอมาด้วยนะการจำกัดจำจำกัดคนเนี่ยแบบว่าห้องแบบเนี้ย เห็นปะเลขสิบศูนย์ศูนย์สิบเนี่ยมันถ้าแบบเนี้ยก็คือสามารถเข้าได้ เอ่อสิบคนนะผมพวกที่แบบไม่มียศนะผมไม่มียศนะแต่ถ้าพวกที่มียศแบบผมเนี่ยแบบเนี้ย U item เนี่ยคือเข้ามาได้นะผมสมมติว่ามีสิบคนเนี่ยจำกัดแค่สิบคนจะเข้ามาได้เป็นสิบเอ็ดก็ได้นะผมอ่ะเพราะว่าเขามียศที่สูงพอพอสมควรนะผมอ่าถึงเขาเข้ามาได้นะผมนี่ก็คือกดไปที่ตรงนี้ครับผมการที่แบบว่าจำกัดผู้เล่นนะผมนี่เห็นปะ สมมติว่าจำกัดสัก อ่ะร้อยแบบเก้าเก้าคนเลยอ่ะ นี่เห็นปะ ห้องนี้ก็จะเป็นจำกัดเก้าสิบเก้าคนนะครับผมอ่าต่อมานะผมการที่จะเพิ่มยศนะผมเพิ่มยศสร้างยศเลยนะผมเราก็กดมาที่แท็บนะผมแท็บตรงนี้นะกดเข้าไปเลยครับแล้วก็ตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นะผมกดเข้าไป กดเข้าไปนะผมนี่เห็นปะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะมันจะเป็นแบบนี้นะผม กดเข้าไปตรงนี้ครับบทบาทครับ บทบาทแล้วก็สร้างครับผมสร้าง ว่าเราจะสร้างเป็นแบบว่าอืม เอ่อ อืมเราเราไอเออหืมกดผิด อันนี้คือการที่เราจะค้นหาแบบว่าพวกที่ยศเนี่ยปะยศเนี่ยมันจะขึ้นแบบเนี้ยแต่ว่าเราเราไม่ต้องจำเป็นนะเรากดสร้างบทบาทครับผมมากดสร้างบทบาทเลย แล้วก็มาการที่เราจะใส่ชื่อห้องนะผมเราก็เขียนว่า ยศ ยศยศ ใหม่ สุด สุดเทโอแล้วแล้วผมตั้งชื่อแปลกๆด้วยโอเคถือว่าเอาสีที่ไม่เหมือนกับสีพวกนี้เนาะ เราก็เอาสีปาล์ม สีนี้อ่ะสมมติว่าสีนี้เราไม่เหมือนใครนะอุ้ยสีนี้มันแทบจะเหมือนเลยเนาะเนี่ยอ่ะสีนี้สีม่วงนะหรือว่าเราแทบจะไม่เหมือนใครนะผมอ่ะสมมติว่าเราสร้างสร้างเป็นสียศนี้เห็นปะยศเนี้ย เราจะแท็กก็ได้นะเราจะกดก็ได้นะตรงนี้ก็คือการที่สามารถ แบบว่า ให้ให้แบบว่าใครที่ออนไลน์อ่ะสามารถมันจะอยู่แถบด้านบนตรงนี้นะเออใครที่ออนไลน์ก็มันจะขึ้นมาด้านบนนะผม แต่ไอตรงนี้ก็คือไออนุญาตให้ทุกคนแบบ แท็กบทบาทนี้ก็คือสามารถถ้าใครอยากมีบทบาทนี้ก็คือแท็กนะผมอ่า จะจะได้ไม่งงกันเนาะแต่ว่าผมไม่แท็กนะผมจะไม่กดอะไรเลย ต่อมาเรามาที่การอนุญาตนะผมการอนุญาตนี้ก็คือ การที่แบบว่าสามารถจัดการ Channel ก็คือแบบ ให้แบบจัดการแบบติดต่างๆเลยพวกนี้อะครับ จากการแบบมีมันมีหลายบทบาทนะที่เขาให้แบบให้ยศนะผมยศแบนสมาชิกก็ได้นะ แต่ถ้าถ้าแต่แบบว่าอยากได้อยากได้ยศที่ใหญ่ที่สุดนะผมก็ให้เลื่อนมาลงละเอ้ยให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะผมเห็นปะที่มันเขียนว่าผู้ดูแลครับผมเราก็กดติ๊กไปเลยนะผมติ๊กไปเลยก็คือตรงเนี้ยก็คือจะเป็นยศที่ใหญ่ที่สุดนะผมแต่ถ้าอยากให้เขามีแค่ยศบางยศก็คือกดเข้าไปเลยกดแค่นี้ก็ได้ครับผมนี่เห็นปะ ยศผู้สูงสุดปิดไมค์ได้ปิดปิดการได้ยินสมาชิกได้ย้ายสมาชิกได้นะผมอ่านี้นะก็คือ การที่เขาแบบมียศ มีมียศที่แบบว่าบางยศนะผมแต่ถ้าได้ยศนี้ไปก็คือเขาจะมีได้ทุกยศเลย แล้วก็กดถ้าเราจะให้ยศผู้ดูแลก็คือกดเข้าไปเลยครับผมยศใหม่สุดเท่ครับผมอ่าเห็นปะเราก็เสร็จแล้วนะผมเสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วนะการที่ให้สร้างยศขึ้นมาใหม่ก็คือเห็นปะมันจะขึ้นตรงนี้นะผมอืม ต่อมาก็คือการอัปโหลดอีโมจินะผมที่ผมยังไม่ได้สอนเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมการอัปโหลดอีโมจินะก็คือการที่เราจะเอาอีโมจิเอ่อ เอ่อสมมุติว่าโอ้โหมีรูปผมซะด้วยเด้อ สมมติว่าโอ้ยเดี๋ยวผมหาว่าผมเป็นสลงสลึมอีกอะไม่ใช่นะงาน โอ้ยวัยรุ่น Free Fire ว่ะ อ่ะสมมติว่าผมอยากอีโมจินี้นะสมมติว่าอยากได้อีโมจินี้อ่ะกดเข้าไปแล้วก็อัปโหลดแล้วก็อันนี้ก็คือการที่แบบว่าอีโมจิไฟล์ขนาดเกินก็คือต้องหาไฟล์ที่ขนาดลงเล็กกว่ากว่านี้นะผมแล้วก็มันจะขึ้นถ้าสมมติว่าไฟล์นี้ขนาดเล็กเล็กแล้วก็โหลดได้นะผมเราก็กดแบบมันมีให้ยกเลิกกับตกลงก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับผมแล้วก็มันจะขึ้นแถบตรงนี้ครับผม อ่าแล้วก็คือ การที่เราจะมียศเอ่อแบบว่าผมจะให้ยศยศอันนี้ก่อนนะยศในเขาเนี่ย ยศใหม่สุดเท่ก็คือเขาจะมียศที่สูงที่สูงที่สุดนะผม อ่าแล้วก็เราสามารถก็จะถ้าเราไม่อยากให้เขาได้มียศนะผมเราก็สามารถกดกาบาทตรงนี้ได้เลยปะเขาก็จะไม่มียศนี้แล้วนะอ่า ก็คือถ้า เราว่าการการย้ายย้ายดิสเพื่อนนะผมการย้ายดิสเพื่อนนะผมต่อมาก็คือการย้ายดิสเพื่อนนะ ถ้าเราอยากย้ายดิสเพื่อนเอาสมมุติว่าคนนี้ก็คือผมเองนะ สมมติว่าคนนี้ก็คือผมเองอ่ะแล้วผมอยากจะแบนเขาก็แบนมาเลยนะแต่ว่าเขาจะไม่สามารถเข้ามาได้นะผมสมมติว่าถ้าถ้าเตะก็คือถ้าเตะก็คือเขาจะมาเข้ามาได้นะผมอ่า ก็คือ สมมติว่าเราอยากย้ายดิสเขาไปห้องอะไรนะ ห้องเกมเนี่ยห้องเกมเห็นปะนี่ห้องเกมเขาก็จะย้ายมาแล้วผม แต่ว่าถ้าเรามียศที่สูงที่สุดนะผมอ่าเราสามารถกดเข้าไปที่เพื่อนได้เลยครับผมเราก็จะย้ายมาห้องนี้ได้เลยนะเห็นปะ งงงงไหม งงเนาะไม่งงเลยเออน่าจะไม่งงเลยเนาะ ถ้าเรามียศสูงสุดเราก็ทำอะไรก็ได้ปะเปลี่ยนชื่อเพื่อนก็ได้ปะ เห็นปะนี่เห็นปะเราก็เปลี่ยนชื่อเพื่อนได้แล้วแบบโทรได้แล้วแบบได้ทุกอย่างครับคือ เราจะปิดไมค์ใส่เพื่อนก็ได้นะเห็นปะ เออแต่ว่าเราเรามีทุกอย่างเลยก็คือถ้าเรามียศสูงสุดนะแต่ถ้ามีบางยศอ่ะสมมติว่าผมมีบางยศนะผมเห็นปะ สมมุติว่าห้องห้องที่ล็อกเนี่ยเห็นปะห้องสุดเทพอ่ะผมจะไม่เห็นนะ ก็คือถ้าผมให้ยศยศแบบ เนี่ย ยศสุดเทพสูงสุดนะอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ยศเขาดูนะ มันจะเห็นห้องล็อกทันทีนะนี่ผมให้ยศเขาแล้วนะ เห็นปะมันจะเห็นมันจะเห็นยศสูงมันจะเห็นห้องล็อกนะผมอ่ะแต่ถ้าให้ยศที่แบบแบบไม่ไม่สูงไม่สูงมากนะผมอ่ะสมมติว่า ไม่สูงมากนะว่าให้ยศ อ่ะยศส้มอ่ะมันจะเห็นแค่แบบว่าห้องที่แบบ เราสามารถ เราสามารถแบบเอ้ยห้องยศนี้สูงเกินไป เอ่อยศนี้ ได้ปะวะ อ่าเห็นปะเราเราให้ยศที่กากเห็นปะเราก็จะไม่ไม่เห็นห้องล็อกละเราก็จะไม่เตะเขาได้ละเออเราแค่แบบมียศเฉยๆเออเห็นปะ เราก็เสร็จแล้วนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้างงอะไรก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะผมอ่าคลิปนี้ผมก็ได้สอนการล็อกห้องการ เอ่อ จำกัดห้องเปลี่ยนเอ่อ เลือกแท็บใหม่พูดคุยห้องพูดคุยนะผมแล้วก็ การการย้ายย้ายห้องแล้วก็การสร้างยศนะผมอ่าผมก็สอนมาประมาณนี้นะผมใครที่อยากให้ผมสอนเกี่ยวกับ อะไรใน Discord ก็บอกมาได้นะผมเดี๋ยวผมทำให้นะผมแล้วก็คลิปต่อไปผมว่าจะทำเกี่ยวกับการสอนเพิ่มบอทแบบว่าอยากฟังเพลงอะไรเงี้ย ก็ พิมพ์บอทแล้วก็กดทับแล้วก็เนี่ยสมมติว่าเรากดทับ กดทับแล้วก็เราก็แบบ ใส่แล้วก็กดแบบว่ายังไงนะ Soundpad ใส่เพลงอะไปก๊อปลิงก์สมมติว่าเราอยากฟังเพลงเนี่ย ไอเนี้ยเออสมมติว่าเราอยากฟังเพลงเนี่ยสมมตินี้เป็นเพลงนะเราก็กดก๊อปไปเลย กดก๊อปนะแล้วก็ โอ้ ดูคน stream อยู่ด้วย <laughs> แล้วก็กดมามาวางตรงนี้ได้เลยแล้วก็เราต้องมีอะไรอักษรนำหน้าก่อนนะของเอ่อที่เราจะไปสร้างบอทในเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะผมก็สอนมาเยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปหน้าก็คือการสร้างเพิ่ม เพิ่มบอทนะครับผมเพิ่มบอทเพื่อที่จะฟังเพลงใน Discord นะแต่แบบว่าไม่ไม่ต้องเข้า YouTube ก็ฟังเพลงได้นะผมแต่ต้องเข้า YouTube ไปก๊อปลิงก์นั้นมาแล้วก็เอามาวางแล้วผมอ่าเผื่อแบบว่าอยากจีบใครอะไรเงี้ยก็เปิดให้เขาฟังก็ได้นะเออโอเค โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็คลิปนี้มันก็ยาวนะครับผมสิบสองนาทีละก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ จุ๊บจุ๊บ